กลับไปดูบรรยากาศที่สถานทูตกัมพูชาบ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.และกองทัพธรรมนะครับ ก็นำมวลชนเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหม คือเมื่อวานนี้ไปกันแล้วที่กลาโหมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่กองทัพบกด้วย เพื่อแสดงจุดยืนเรื่องของปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา วันนี้ล่าสุดเนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็เดินทางไปที่สถานทูตกัมพูชานะครับสถานทูตกัมพูชาณตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงติดตามความคืบหน้าจากผู้สื่อข่าวเราคุณปอเช่ นันทพัฒน์รายงานสดเข้ามานะครับ เชิญครับ
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมาทางเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือว่าคปท.ได้มีการนำมวลชน เพื่อเคลื่อนขบวนจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์มายังสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย เพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่าจะไม่ยอมเสียอธิปไตยไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว โดยมาถึงที่จุดนี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ โดยกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ต่างประดับประดาด้วยธงชาติ รวมถึงนำธงชาติไทยขึ้นมาโบกสะบัด และชูป้ายเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นข้อความแสดงอุดมการณ์เจตนารมณ์ถึงการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย จากนั้นแกนนำก็สลับกันขึ้นเปิดปราศัยบนรถขยายเสียง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของมวลชนเป็นระยะ ทั้งนี้มีการปิดถนนด้วย1เลน ด้านมาตรการรักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง ร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 ได้วางกำลังจำนวนกว่า 100 นาย ทั้งในและนอกเครื่องแบบ พร้อมจัดแนวรั้วเหล็กตลอดหน้าสถานทูต เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าใกล้อาคารมากเกินไป ทั้งนี้ในระหว่างการชุมนุม มีเจ้าหน้าที่ของสถานทูตกัมพูชาปรากฏตัวด้านในอยู่เป็นระยะ พร้อมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพสถานการณ์หน้าสถานทูตขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงเน้นย้ำว่าการรวมตัวครั้งนี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยสันติ เพื่อส่งสารไปยังภาครัฐและสาธารณชน จากนั้น 10:30 น.นายพิชิตชัยมงคล แกนนำเครือข่ายกปท.ได้อ่านแถลงการณ์ที่จะส่งให้กับพลเอกฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ผ่านสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชา ช่วงหนึ่งกล่าวว่า ขอประณามการกระทำดังกล่าวว่าเป็นเจตนาที่ต้องการให้เกิดความแตกแยกของมิตรภาพทั้งสองประเทศ และขอให้ท่านได้ทราบว่าประชาชนคนไทย พร้อมให้การสนับสนุนการปฏิบัติการของฝ่ายทหารไทยอย่างถึงที่สุดในการรักษาอธิปไตยของประเทศไทย
ขอแสดงเจตจำนงมายังนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ผ่านสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย ถึงสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ตลอดแนวเส้นแดนทางบกว่าประชาชนคนไทยมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่ทหารของท่าน ได้รุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย และทำการสร้างหลุมเพาะสนาม ทางยุทธวิธีลุกล้ำมายังอธิปไตยของไทย รวมถึงการที่นายทหารและครอบครัวนายทหารของท่าน ได้แสดงออกถึงการไม่เคารพไม่ให้เกียรติประเทศไทย ด้วยการเข้ามาร้องเพลงชาติกัมพูชาในปราสาทตาเมืองธมซึ่งอยู่ในดินแดนจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทย เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมา ทั้งเหตุการณ์ที่ทหารของท่านทำการยิงใส่ทหารไทยก่อน ในการที่ทหารไทยไปเจรจาขอให้ทหารของกัมพูชาของท่าน ถอยออกจากดินแดนไทยบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีประเทศไทย เราเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยกองทัพธรรมและประชาชนคนไทย ขอประณามการกระทำดังกล่าวว่าเป็นเจตนาที่ต้องการให้เกิดความแตกแยกของมิตรประเทศทั้งสองประเทศ และขอให้ท่านทราบว่า ประชาชนคนไทยพร้อมให้การสนับสนุนการปฏิบัติการของฝ่ายทหารไทยอย่างถึงที่สุด
โดยหลังจากอ่านแถลงการเสร็จสิ้น นายพิชิตแจ้งว่าทางสถานทูตกัมพูชาไม่ได้ออกมารับหนังสือ จึงจะไปติดหนังสือไว้ที่ด้านหน้าแทน เพราะถือว่าถนนยังเป็นของคนไทยอยู่ จากนั้นได้ขึ้นมาปราศัยบนรถขยายเสียงอีกครั้งจนถึงช่วง 11:10 น.ที่ผ่านมา จากนั้นร้องเพลงชาติไทยและยุติการชุมนุม หลังจากนี้ทางคปท.ได้มีการนัดรวมตัวกันอีกครั้งที่จะมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ ซึ่งตรงกับวันเดียวกันกับที่คุณสนธิลิ้มทองกุลและอาจารย์ปานเทพมีการนัดรวมตัวกันเพื่อยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล แต่หลังจากนี้ค่ะวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งว่าจะรวมกันเป็นคณะเดียวกันเลยหรือไม่